สำบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกสาวชาวนา มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องกับบรรยากาศยามเที่ยงๆเนาะมื้อนี้สาวกุ้งก็ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาแกงหน่อไม้กินยามเที่ยงเนาะพี่น้องหน่อไม้ของเฮากันนี่เนาะพี่น้องปอกแล้วเรียบร้อยนี่เนาะแต่ว่าตัวนี้ยังบ่ได้อันนั้นเนาะพี่น้อง ยังบ่ได้อัน ซับเนาะพี่น้องตัวนี้อันจะเป็นอันน้อยมันพี่น้องได้ลายเติบเนาะไปหามื้อเช้านี่ ก่อนเฮาสิมา เห็ดหน่อไม้เฮาก็สิมาดังไผก่อนเนาะพี่น้อง ดังไผไว้ก่อน แกงหน่อไม้กินยามเที่ยงๆพี่น้อง ทำไมพระบ้านฝนตก แนงมันกาเกิดหลายหลาย ยามถึงเที่ยงพี่น้อง แดดบ่แห้งแต่ว่าอากาศร้อนร้อนพี่น้องคือฝนสิตกนี่แหละมื้อนี้กะ ตอนไปหาสาวกุ้งกะบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนนี้สาวกุ้งก็ดังไฟข้างหม้อใส่น้ำเรียบร้อยเนาะพี่น้องสาวกุ้งก็สิมาจัดการหน่อไม้ใหญ่เนาะพี่น้องนี่เนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นพวกอันแหนงมันเนาะพี่น้อง แหนงอ่อนๆเนาะพี่น้องฝนตกหำ ยอดมากใหญ่พี่น้อง ยามแล้งได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีเลยพี่น้อง ที่จริงอ่ะยอดเดียวอันนี้ก็พอแกงเลยพี่น้อง เพราะมันยอดใหญ่แฮงเนาะ ตอนนี้สาวกุ้งกะยำหน่อไม้แล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องนี่เนาะจนครึ่งกระซ้ำพี่น้องจนครึ่งหม้อไปเลยพี่น้องถ้าแกงเนาะสาวกุ้งกะสิใส่หม้อเลยเนาะพี่น้อง ทั้งยอดทั้งอันแหนงทั้งกระปดผสมกันเนาะพี่น้องได้บักหลายๆครึ่งหม้อพี่น้อง และเฮาก็สิมาใส่เกลือเนาะพี่น้องเพื่อให้หน่อไม้มันจืดไวพี่น้องต้มหน่อไม้เราต้องใส่เกลือเนาะ ตอนนี้สาวกุ้งก็ต้มหน่อไม้แล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องก่อนอื่นสาวกุ้งก็สิมาขอเว้าเรื่องคาในใจเนาะพี่น้องที่มี เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นอันฮู้แล้วว่าสาวกุ้ง กำลังสร้างครอบครัวเนาะพี่น้องก็คือแบบว่า เพิ่นคอมเมนต์ว่าสาวกุ้งแต่งมื้อใดก็บอกแหน่เด้อที่จริงแล้วเนาะพี่น้องสาวกุ้งก็ เว้าว่าผูกแขนแล้วก็คือเฮาได้แต่งดองแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วหั้นแหละเนาะพี่น้องแต่งงานตั้งแต่ปีกายนี่แต่ว่าสาวกุ้งก็บ่ได้บอกพ่อแม่พี่น้องบ่ได้บอก เอฟ ซี ก็ขอโทษนำหลายๆเด้อที่บ่ได้บอก ก็ หลังจากที่ก็สิบ่ได้บอกเนาะพี่น้องหลังจากที่เฮาแต่งดองกันแล้วเฮาก็ได้แยกกันเนาะพี่น้องเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียก เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกของเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านเนาะสาวกุ้งก็อยู่กับพ่อกับแม่อยู่บ้านเนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้สาวกุ้งก็ เพิ่นก็ได้กลับมาอยู่บ้านแหละเนาะพี่น้องได้กลับมาอยู่บ้านประมาณสองเดือนปลายแหละเนาะพี่น้อง และสาวกุ้งก็เลยแบบว่าอ่าเปิดโตไปเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าจังได้กะเพิ่นก็ได้กลับมาอยู่แหละเนาะพี่น้องแต่ก่อนเพิ่นบ่ได้มาอยู่ นำเนาะพี่น้องหลังจากที่แต่งงานกันแล้วเฮาก็ได้แยกกันอยู่เนาะพี่น้องสาวกุ้งก็เลยบ่ได้เปิดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นำหลายๆเด้อที่ปิดบังมาตลอดเนาะ ก็ตอนนี้สาวกุ้งก็อยากเว้าให้มันกระจ่างเนาะพี่น้อง เอฟ ซี บางคนก็ ที่สาวกุ้งว่าว่าผูกแขนแล้วบางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจว่าผูกแขนบ้านสาวกุ้งก็คือแต่งงานหรือว่ากินดองหั้นแหละเนาะพี่น้องก็เข้าใจตามนี้เนาะพี่น้อง สาวกุ้งก็คาในใจเนาะบ่ฮู้ว่าสิบอกจังใดเนาะพี่น้อง เพราะว่า สาวกุ้งว่าว่าผูกแขนบางคนก็ยังบ่อันฮู้ว่าแต่งงานแล้วเนาะพี่น้องสาวกุ้งก็ได้แต่งงานแล้วเด้อพี่น้องตั้งแต่ ปีกายนี่เนาะพี่น้องตั้งแต่ปีกายนี่พุ่นแหละพี่น้องแต่ว่าบ่ได้บอกพ่อแม่พี่น้องบ่ได้บอก เอฟ ซี เนาะก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อจ้ะ ก็เบิดเรื่องคาในใจเลยเนาะพี่น้องก็เข้าใจกันตามนี้เนาะ ตอนนี้ก็ถ้าต้มหน่อไม้จืดสาวกุ้งก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาแกงหน่อไม้ต่อเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้ต้มหน่อไม้จืดเรียบร้อยเลยเนาะพี่น้องสาวเข่งเพิ่นก็มาแกงนำเนาะ
สบายดี
เพิ่นตำข้าวเบื่ออยู่พี่น้อง
กระตำกับเบื่อ
สาวกุ้งก็
เศร้าทามแล้วเด้อแบบนี้
ตามยัง
<laughs> บ่ได้ไปนำกันเลย
หาหน่อไม้นำกันอยู่เช้านี่พี่น้องนี่เนาะสาวกุ้งก็มียานางแล้วเรียบร้อยแต่สาวเข่งเพิ่นตำมันอยู่ คือสิ
บ่เผ็ดบ่แซ่บเนาะ
คือสิเผ็ด
ให้สกุ้งตำต่อเด้อแบบนี้
ตำยัง
อะไรแกงหั้นนะ เฮาว่าสิให้เป็นกำลังใจ ฮ้อนอะลีมื้อนี้แดดคักอะลีว่า
นี่ ใช่ได้บ่
แกงใส่ผักคะได้พี่น้องว่าผักคะโคตรลายเลยนี่ สับสิกินจ้ะวะ
แกงใช้ผักขะแยงอ่อนพร้อม มีทั้งผักคะและก็ผักขะแยงอ่อน หน่อไม้ก็ได้ยอดบักใหญ่ เผ็ดอยู่บ่เนาะ
คือสิบ่ทรงเผ็ด
คือสิบ่เผ็ด
มากตัวยาวๆมันจะอ่อนเลย เอามันน้อยมันเอามา มันบ่เลือกเอามาใหญ่ๆตะกุก
เอาพริกเอามาด้วยใจนี่
เป็นไอกลับมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย วัดกลับมาอีกแล้ววัดกับไอเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้กินน้ำร้อนพี่น้อง
ไออ่ะ
กลับมาเป็นอีกเลย คืนนี่ก็ไอเบิดคืน แต่ว่าบ่ได้มีไข้ดอกเป็นแต่แบบเป็นไอเป็นหวัดนี่แหละ เมื่อย เป็นงานโคตรดีเลย
โอ้ย
หิวข้าวแล้ว รอดู
ซองน้ำก็ได้
หิวข้าวแห้งแล้วสิบ สิบเอ็ดโมงห้าสิบอ่ะสี่สิบหกอ่ะ พอแหละ
จุดผักมาดีเนาะ
พอพอ
ตอนนี้ก็เอาน้ำข้าวเบื่อยานางลงไปเลยพี่น้อง จั่ว น้ำลายปวดไปจ้ะ
โอ้ยทำน้อยไปเลย
เรียกยัง
ใส่ไปท่วมแล้ว เอาไปสดไปเลย สดก็หาย ที่นอนบ่เนาะ
เอาบ่
โอ้โหเงินที่ซื้อบัตรยังบ่มีเลย ก็เสียดายนางเนาะ มันเขียวนี่
ยานางทั้งหลาย จนเครื่องหม้อพี่น้อง ตอนนี้เราก็จะใส่อันนี้ลงไปเลยเจ้านะเอามา นี่พี่น้อง ใส่แบบนี้บ่
ใส่เบิดเลยแหละบ่ต้องใส่ไปเลยสีมัน เขียดซื้อมันเปื่อยไป ตะโลเขียด
ใส่เครื่องนัว นัวก็ฮอตแป้งนัวไปเลย
โอ๊ย ไป อืม ไผ่เอ้ย ดีแล้วหกพันยันเจ็ดอ่ะติ อยู่ใต้เจ็ดได้ทองน้ำตาล
ตอนนี้ก็หม้อผดแล้วเนาะพี่น้องสกุ้งก็สิใส่น้ำตาลลงไปเนาะพี่น้องเพิ่มความอร่อย ให้กระลูกทันใจเลย เอาก็สิใส่ นี่พี่น้อง ผักขะแยงเนาะพี่น้องบ่แม่นผักขะแยงแห้งและได้ผักขะแยงสดพี่น้อง ปิดไว้ซะก่อน ตอนนี้ค่ะก็สิมาใส่ผักคะหรือว่าผักสะอมเลยเนาะพี่น้อง โอ้หอมเลย มาจากหอมผักขะแยงอ่อนมาจากหอมผักคะ ตอนนี้ก็แกงแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเสาเข่งปล่อยหมักรอพร้อม
เอาไว้เอาไว้เอาไว้อยู่ถึง เดี๋ยวมันสิหาว่าเห็น โอ้ผักคาลายอะไรเนาะ
ให้เพิ่นตัก
ตักบัตรเดียวเลยบ่ได้แบ่งบ่
แบ่งไทย
อยู่ครบ
ตักแล้ว
เออแต่ บ่พริกหาย ไม่กลับไปสวนแล้วบ่จะสาม
<laughs> ปล่อยจากเหม็น
สามหรือสี่
หอมหอมพี่น้องเป็นตากินมาเด้อพี่น้องมากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ
สโล
รอนะจ๊ะ
ฮ้อน
โอ้ โห
ยังยังยัง
ยังอีก
<laughs> ตกเอาไปเบิดทุกสิ้นหายากยาก
นี่พี่น้อง
เรียบร้อย
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สกุ้งกับแกงหน่อไม้แล้วเรียบร้อยเนาะ มาเด้อพี่น้องมากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อสำหรับคลิปนี้สาวกุ้งกับสิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกุ้งเฮ็ดคลิปหน้าและคลิปต่อไปในเด้อพ่อแม่พี่น้องและสิ่งสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องลูกสาวชาวนาในเด้อพ่อแม่พี่น้องสำบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ความแซ่บนี่